ทุกวันอังคารห้าทุ่มครึ่งมาเปรี้ยวซ่าและหรรษาไปกับมีแอมและหนูนิ่งนิ่งที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับสัตว์เลี้ยง
รอบตัวเราเนี่ยมีแต่ไอหมอกบนภูเขาสวยๆแบบนั้น แบบนั้น แบบนี้
ใน The Animal ลันลาคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวถ้าอยากพาลูกๆสี่ขาไปเปรี้ยวซ่าแนะนำว่าต้องดูนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หนูนิ่งนิ่งมาแล้วค่ะ
และตอนนี้ค่ะมีแอมเปิดบรรยากาศของรายการนะคะด้วยความวุ่นวายของน้องหมามากมายแบบนี้น้องหมาเหล่านี้นะคะวันนี้เขามีภารกิจนะคะที่บอกเลยว่าเฮ้ยมันต้องมีความสนุกความวุ่นวาย ส่วนนิ่งๆอยู่ไหน
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย
คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All
งานแฟร์สำหรับสัตว์เลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี
Pet Expo Thailand สองพันสิบเจ็ด
นิ่งๆลูกเดี๋ยววันนี้ เรามีภารกิจ ภารกิจของเราเนี่ยก็คือการพิชิต หนึ่งจุดเจ็ด กิโล ฟังดูเด็กๆใช่ไหมคะ มันคือการวิ่งของงานหมาราธอนลูกหมาอย่างหนูก็ต้องวิ่งเข้าใจไหม
หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนิ่งๆจะไหวเหรอจะไหวเหรอ
เห็นไหมลูกคำพูดมันเจ็บแค่ไหน มีฟังแล้วมันจี๊ดในหัวใจลูกอะ มีบอกเลยนะว่าเราต้องล้างคำคอรหาซ้อมกันดีกว่า ในงานนะเขาต้องวิ่งกันตรงๆ นิ่งนิ่ง ลูกลูก เฮ้ย เพิ่งวิ่งสามรอบทุกคนจะสู้น้องหมาตัวอื่นได้ไหมคะ เอาเงี้ย ให้นิ่งๆพักสักครู่ แล้วเดี๋ยวนี้นะคะจะพาไปพบกับเรื่องราวความน่ารักของน้องสัตว์กับช่วงนี้เลย เรื่องนอกกรงค่ะ
มาไปตามนิ่งๆเลย
นิ่งๆ
ช่วงเรื่องนอกกรง
สำลี แม่ไปแล้วนะ เย็นนี้เจอกันนะคะ
พวกแก๊งขนฟูแสนซนรวมพลเตรียมพร้อมกันขนาดนี้ มารอดูกันว่าพวกเขาจะทำอะไรกันต่อไปเร็วๆนี้
นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งไปไหนนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งอยู่ไหน เอ้า ลูกสาว ลิ้นห้อยแล้วเหรอ มาเร็วมาเร็วอย่าลีลาออกมาซ้อมต่อ เฮ้ยสองรอบสามรอบก็ไม่รู้สินะคือลิ้นห้อย ดูโอเวอร์มากๆทุกคน อย่าบอกว่าหุ้ยสงสารนี่นี่อย่าพูดอย่างนั้น สองสามรอบในที่นี้รวมกันน่าจะไม่ถึงสามสิบเมตร
ทุกวันอังคารห้าทุ่มครึ่งมาเปรี้ยวซ่าและหรรษาไปกับมีแอมและหนูนิ่งนิ่งที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับสัตว์เลี้ยง
รอบตัวเราเนี่ยมีแต่ไอหมอกบนภูเขาสวยๆแบบนั้น แบบโน้น แบบนี้
ใน The Animal ลันลาคนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ถ้าอยากพาลูกๆสี่ขาไปเปรี้ยวซ่า แนะนำว่าต้องดูนะคะ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All
งานแฟร์สำหรับสัตว์เลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี
Pet Expo Thailand สองพันสิบเจ็ด
นิ่งๆ สู้ไหมคะ สู้ไหม
งานหมาราธอน หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนิ่งๆจะไหวเหรอจะไหวเหรอ
นิ่งๆ ผีวิ่งกันไหมคะ อีกสามรอบพอ โอเค สามรอบ โอเคไหม ตกใจอะมิตกใจ ทุกคน คงเป็นอย่างที่ เขาพูดกันจริงๆสินะ แต่เตือนใจ และตอนนี้ค่ะมีแอมเปิดบรรยากาศของรายการนะคะ ด้วยความวุ่นวายของน้องหมามากมายแบบนี้ ที่นี่ก็คืองานหมาราธอนนะคะ ครั้งที่หนึ่งนั่นเอง
ปะโทหนูนิ่งนิ่งนะหนูนิ่งนิ่งอุตส่าห์ฟิตซ้อมกันซะดิบดี สรุปล้มเหลวไม่เป็นท่า แต่เอาเป็นว่าเรามาดูสี่ขาในงานที่เขาฟิตเตรียมพร้อมสำหรับการวิ่งกันดีกว่า กับกิจกรรมดีๆ ที่จะนำรายได้ร่วมสมทบทุนโครงการหนึ่งล้านห้าแสนเก้าโครงการวิ่งของนักศึกษาแพทย์ศิริราช สร้างอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา ของโรงพยาบาลศิริราช ภายในงานจะมีสี่ขาไซส์ไหนกันบ้าง มาชมกันเลย
และตอนนี้ค่ะมีแอมก็อยู่กับน้องหมา ไม่รู้จักสายพันธุ์สายพันธุ์อะไรคะคุณพ่อ
Airedale Terrier ค่ะ
Airedale Terrier นะคะ มาจากประเทศอะไรคะ
ของญี่ปุ่นค่ะอันนี้มาจากญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่น วันนี้ค่ะ ความพร้อมที่เตรียมมานะคะสำหรับคุณพ่อเนี่ยพร้อมแค่ไหน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ลูกเหรอลูก
ลูกนี่เมื่อวานซ้อมแล้วก็นอนเลยฮะ
มิมิ
<laughs> ไม่วิ่ง
ลาบราดอร์สีน้ำตาล ดูหล่อ ดูจากบรรยากาศของงานน้องหมานะคะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากนะคะ ที่จะมีเสียงดังในเวลาการนี้น้องหมาเขาทักทายกันแบบนี้ คุณพ่อคะความตั้งใจที่ให้เขามาร่วมงานหมาราธอนนี้ค่ะทำไมอยู่ดีๆเฮ้ยมาเราต้องมาลองกันไหม
อ๋อใช่ครับเพราะว่าพันธุ์นี้เขาเขาชอบวิ่งอยู่แล้วด้วยนะครับ
ปกติพาเขาออกกำลังกาย
ก็เลย ใช่เป็นหมาพันธุ์สปอร์ตอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่างานนี้น่าจะเหมาะกับเขา
นี่เป็นแผนการ คุณแม่นี่เป็นแผนการที่ทำให้น้องสามารถวิ่งได้ถึง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลใช่ไหมคะ โดยไม่ต้องเดินเองใช่ไหม
ต้องเลยค่ะ
วันนี้ความพร้อมของคุณแม่ดูจากการแต่งตัวแล้วคิดว่าเต็มร้อยมากถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
นี่ล่ะ
ไม่ไม่แน่ใจแต่อาจจะได้แค่ร้อยเมตร
อ่ะแล้วเราอีก หนึ่งจุดหก ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวตัวนี้แทน
เออเขามีตัวสำรอง เตรียมพร้อมแค่ไหนคะ
เตรียมพร้อมเหรอคะเตรียมพร้อมเจ้าของดีกว่าค่ะ <laughs> นอนหลับพักผ่อนมาให้เพียงพอแล้วค่ะ พร้อมกับการเผชิญกับน้องหมาประมาณสามร้อยตัวแล้วค่ะ
ตัวนี้มีการซ้อมไหม
ซ้อมเหรอคะชิลมซ้อมทุกวันเลยนะคะ <laughs> ซ้อมวิ่งหน้าบ้านค่ะ
ซ้อมวิ่งหน้าบ้าน เห็นด้านหลังไหมทุกคน น้องหมาอยู่ในจุดปล่อยตัวค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีการปล่อยน้องหมาออกมาเป็นล็อตๆนะคะ ส่วนกติกาของเขานะคะ ทุกตัวแค่วิ่งหรือเดินหรืออะไรก็ได้เข้าเส้นชัยนะคะ แค่นั้นไม่ระบุเวลานะคะ ว่าคุณจะต้องวิ่งให้รวดเร็วแค่ไหน และรางวัลที่ได้นั่นก็คือจะเป็นเหรียญคู่นะคะ แกะออกจากกันได้หนึ่งอันเนี่ยให้ผู้ปกครองอีกหนึ่งอันให้น้องหมาเกร ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เก่งมากวิ่งตรงลูกวิ่งเลยลูกวิ่งเลยไปไป สู้ๆนะทุกตัว เราไม่ได้ให้กำลังใจผู้ปกครองนะคะเราให้กำลังใจน้องหมา ทุกตัวสู้ๆเออ <laughs> ใส่บี้เขาต้องเดินแบบนี้ถูกแล้วลูก จริงตะแคงข้าง ล็อตแรกได้หมดไปแล้วค่ะ ถึงไม่มีนิ่งๆมีก็วิ่งออกกำลังกายได้ ถามว่า วอร์มหรือยัง ไงไงเพิ่งเดินมาร้อยเมตรแวะอึแล้วเราเนี่ย ท่อดีใช่ไหมท่อตรง คุณพ่อคิดว่าเออในสนามเนี้ยตั้งพอถึงเออหนึ่งจุดเจ็ดกิโลเราจะต้องแวะกี่จุดดีคะ
แวะกี่จุดดี คิดว่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด โลนี่น่าจะประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าจะเดินออกไป
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบทางเรียบอยู่ต้องเก็บพลังอีกเยอะทุกตัวไม่ต้องรีบ ไม่ต้องซ่ามากลูกเดี๋ยวหนูต้องขึ้นทางวิบากนะลูก นิ่งๆไม่ได้มาค่ะ ถ้านิ่งๆมาคงนั่งแบบนี้ไม่ได้อะคงต้องกระชากกันอยู่ <laughs> เออแวะฉี่เป็นเรื่องธรรมชาติน้องหมาจะต้องมีการแวะฉี่แวะอึข้างทางเป็นเรื่องธรรมดา ตัวนี้เป็นเอ่อฉี่โชว์ แวะถูกจุดนะมุมกล้องได้พอดีเต็มตัว ไหวไหมคะ สบายเอาไหวไหมลูกไหวไหมลูก ไหวไหวเอาค่อยๆลงค่อยๆลงลูกไม่ลื่นค่อยๆลง
นี่พี่ตัวเล็กยังมาได้เลยเร็ว เร็ว
ไปไปไป ไป ไป
นี่นี่ตามพี่เร็วนี่นี่เห็นเปล่า
สู้สู้ทุกตัวระวังลื่นระวังลื่น คุณผู้ปกครองระวังลื่นด้วยออกออกลู่แล้วลูกออกลู่ เอาค่อยๆลูก ค่อยๆนะลูก ระวังทางลาดลูกค่ะยิ่งสั้นๆอยู่ต้องระวังดูทางด้วยลูก
ทุกวันอังคารห้าทุ่มครึ่งมาเปรี้ยวซ่าและหรรษาไปกับมีแอมและหนูนิ่งนิ่งที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับสัตว์เลี้ยง
รอบตัวเราเนี่ยมีแต่ไอหมอกบนภูเขาสวยๆแบบนั้น แบบนั้น แบบนี้
ใน The Animal ลันลาคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวถ้าอยากพาลูกๆสี่ขาไปเปรี้ยวซ่าแนะนำว่าต้องดูนะคะ
สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All
งานแฟร์สำหรับสัตว์เลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี
Pet Expo Thailand สองพันสิบเจ็ด
Audio Jungle.
โอ้โหอึดคิดว่าน้องหมาเหนื่อยหรือยังคะ
เขาไม่เหนื่อยหรอกค่ะ แม่เหนื่อย
นะดูเริ่มเหนื่อยนะเราน่ะ สู้ๆโอ้มีการน้ำกระเด็นเข้าปากนี้เลย <laughs> อ้าว นางเกิดการพักขึ้นมาคุณแม่เกิดอะไรขึ้น
คงจะเหนื่อยค่ะ
คงจะเหนื่อยค่ะกติกาของงานนี้นะคะเขาบอกว่าห้ามอุ้มน้องหมาแต่ในกรณีที่จำเป็นอุ้มได้คุณแม่เออนางก็สู้นางก็สู้ไปลูกสู้ๆเดินลูกสู้ๆ
เอานิ่งๆมาสิ
โอ้ยแน่จริงเอานิ่งๆมาสิ มีปี๊บไหมคะ ไหวไหมคะ ไม่ตอบนะคะหัวเราะ <laughs> บางครั้งลูกตัวเล็กกันเนาะก็จะมีการยกลูกลูกก็เหมือนขาลอยๆไม่ต้องเดินก็ได้เป็นการ save แรงลูกภาพรวมนะคะตอนนี้ทุกตัวก็ดูสนุกสนานร่าเริงมุ่งมั่นกับ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลไปพร้อมกับผู้ปกครองมากๆแต่ที่มีสังเกตเห็นนะคะบอกเลยว่างานนี้น้องหมานะคะหลากหลายสายพันธุ์มากทุกเพศทุกวัยมาหมดตั้งแต่เบบีเล็กๆนะคะยันแบบดูมีความสูงอายุ ไหวไหมไหวไหม
ครับผม
สู้ๆค่ะคุณพ่อเหงื่อแน่นหน้ามากค่ะ สู้ๆลูก เสียงแคกๆที่เราได้ยินในเสียงผู้ปกครองหรือน้องหมานะ
โอ้โหอันนี้อร่อยเลย
โอ้โหนี่จริงจังอะ
จริงจังเลย
ใช่ป่ะ
ดูเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะคะ
จริงจังมากเลยค่ะหิวเหรอลูกตายแล้วเนี่ย
กะเก็บแบบไม่ให้คนอื่นกินเลยใช่ไหมคะ
จุดนี้ชอบที่สุด คนสนุกมากค่ะแต่มาไม่รู้สนุกหรือเปล่า
เผลอๆจะเหนื่อยกว่าหมาด้วยนะคะต้องตามลุ้น
จริงแล้วก็เราตื่นเต้นเพราะว่าเขามาเจอเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบบ เอ่อเห็นเพื่อนตัวเล็กๆเป็นขนมเป็นขนมหรือเปล่า
ไม่ง่ำหรือเปล่า
นี่เหมือนของเล่นที่บ้านเลยตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้สนใจแล้วเนาะเขาเหมือนกับว่าเขาจะมองไปข้างๆไปอย่างเงี้ยตลอด
ไม่ ใช่แต่พอมาแล้วก็ต่างคนต่างก็มาทำกิจกรรมด้วยกันมีถ่ายหนักถ่ายเบากันตามทางกินน้ำเอาเท้าลงไปควักในในชามน้ำเลยอ่ะแบบว่าโอ้ยร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกสนานแต่พันว่าดีค่ะมันทำให้แบบเหมือนเขามีสังคมของเขาอ่ะแล้วคนที่มาทุกคนเราก็คือค่อนข้างมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นคนที่แบบรักน้องหมาด้วยกันทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ หนึ่งจุดเจ็ด กิโล
ก็ดีค่ะ สนุกดี
หรอ เหนื่อยไหม
นิดหน่อยค่ะ
แล้วตัวนี้
เข้าหาทุกตัว เตะถ้วยน้ำทุกจุด
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้
เหนื่อยมาก
ดูจากเหงื่อคุณแม่
แต่ตอนนี้ชอบ วิ่งอย่างเดียวเลยขึ้นเนินขึ้นสะพาน
แบบนำคุณแม่ตลอด
นำตลอดเลย
เป็นยังไงบ้างคะในสนามเมื่อสักครู่
ก็สนุกสนานมากค่ะคือตอนแรกไม่คิดว่าน้องหมาจะแบบว่ามีพลังงานมากพอปล่อยสตาร์ทปุ๊บโอ้โหโกยอ้าวเลยค่ะ
คุณแม่คะคุณแม่คิดว่าได้อะไรจากงานนี้บ้างเอ่ยการที่พาน้องมาวิ่งก็ได้มาเจอทั้งสังคมทั้งคนและทั้งน้องหมามากมาย
สิ่งแรกที่ได้ก็คือสุขภาพของทั้งตัวเราแล้วก็ตัวน้องนะคะสิ่งที่สองก็คือน้องๆก็จะได้เข้าสังคมได้มีเพื่อนนะคะแล้วก็อันดับที่สามคือได้ทำบุญด้วยค่ะ
ทุกตัวมีเอ่อเหรียญรางวัลแล้วแปลว่าผ่านการวิ่งมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะแก๊งนี้
สนุกดีครับผมก็พาสุนัขมาเข้าสังคมก็ดีครับเขาจะได้แบบรู้ว่าเออออกมาข้างนอกเป็นยังไงไม่ใช่ว่าอยู่แล้วไปขู่คนอื่นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องเออรู้ว่าออกมาควรทำตัวยังไงอะไรเงี้ย
นี่นี่จะบอกแล้วว่าไซบีเรียนหรือน้องหมาที่ชอบออกจากนอกบ้านต้องมีอย่างนี้ ใหญ่ดีเวลาวิ่งรู้กันทั้งหมู่บ้านอ่ะ เป็นยังไงบ้างคุณพ่อบรรยากาศข้างใน
สนุกดีนะครับ ก็เป็นเอ่อเป็นอะไรที่แปลกดี เพราะว่าไม่เคยพาสุนัขออกจากบ้านเลยนะครับ ก็จะได้รู้จักเข้าสังคม
แล้วตอนนี้นะคะมีอยู่กับ <laughs> หรอ บอกเลยว่าการที่วิ่งเข้ามาสัมภาษณ์นี่ไม่ได้เลือกน้องหมาเลือกคน <laughs> บรรยากาศข้างในค่ะเป็นยังไงบ้างเมื่อสักครู่
ก็อบอุ่นนะครับ มีได้เจอน้องหมาเยอะแยะเลย แล้วก็ได้เจอพี่ๆเพื่อนๆที่เขาอยู่ในที่เขาตามเราในเพจ เราได้ทักทายกันก็สนุกมากๆครับ
การที่จะเข้าเส้นชัยแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแปลว่าต้องมีการฟิตซ้อม
ฟิตซ้อมครับเมื่อคืนครับ
ซ้อมยังไงมาหรือเปล่าคะ
พี่ควินออกไปซ้อมมาแล้วเรียบร้อยตอนเที่ยงคืนนะครับ ผมก็คือวิ่งลูกวิ่งนำพ่อวิ่งตามนะครับ เท้าเปล่าออกไปนอกบ้านเลย
เป็นยังไงกันบ้างกับภาพบรรยากาศในงาน บอกได้คำเดียวว่าสี่ขาทุกบ้านสู้แบบสุดๆ จนถึงเส้นชัย แต่บทสรุปที่ได้ก็คือความผูกพันระหว่างสองขาและสี่ขานั่นเองค่ะ ทุกวันอังคารห้าทุ่มครึ่งมาเปรี้ยวซ่าและหรรษาไปกับมีแอมและหนูนิ่งนิ่งที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับสัตว์เลี้ยง
รอบตัวเราเนี่ยมีแต่ไอหมอกบนภูเขาสวยๆแบบนั้น แบบนั้น แบบนี้
ใน The Animal ลันลาคนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ถ้าอยากพาลูกๆสี่ขาไปเปรี้ยวซ่า แนะนำว่าต้องดูนะคะ